สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง เอส เอ แล้วก็นี่กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาที่ไหนกัน
ที่ไหนที่ไหน
ที่ไหน
ทานตะวันสีทองหนองทึงค่ะ
มีคนจำได้คนเดียว โอ้
โอ้ยมินอย่ามาอยู่ร่วมกันเขาอย่ามันหัก
โอ้โอ้เดี๋ยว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 เพื่อนไปก่อน
โอ้โอ้โอ้เบาด้วยจ้าเบา เบาได้เบาด้วยจ้า
เร็วเร็วแน่นตากล้องสิรอดปะเนี่ย
มาค่ะจากก็เห็นบรรยากาศรอบๆไหมคะ
จะกินไอติมไทยเลย
ขอบคุณค่ะ
มันต้องเอาเนี่ยบอกว่าบรรยากาศรอบๆเนาะ
นั่นถูกต้องแล้วมินมินเทถูกต้องแล้ว
ลงลงลง
กด subscribe ด้วยนะคะ
อันนี้นางแบบประจำทีมงานเรานะคะ
แกต้องอยู่ทางนี้ได้ที่จริง
อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมีวิธีแต่งรูปให้ดูนะคะท้ายคลิป
มี ก็ได้ค่ะก็ได้
Before after
แม่อย่ามาอยู่ทางนี้มันจะกลาง
อ๋อที่ที่จริงแกต้องอยู่ทางนี้เดี๋ยวมันมาทางนี้
เขาต้องลงไปบอกค่ะ
กล้องแมน
อืมเพื่อมาบอก
ลงทางไหน
เป็นตากล้องมืออาชีพบ่นี่ลงมาลงมา
สะพานเดินเดินแรงไม่ได้นะคะ
ที่นี่ที่นี่ที่ไหนคะ
เอาไหม
ทุ่งทานตะวันสีทองหนองทึงค่ะ
อุ้ยเอาไหม อุ้ยถึงโคสวงไหม
ทุ่งทานตะวันสีทองหนองทึงค่ะ
คุณคะ
มิวมิว
ไอติมคุณนะคะ ว่าสนใจไอติม
อมเลยอมไหมป้า อมไหมถามแม่เนี่ย
คุณคะไอติมคุณนะคะ
ป้าอมไอติมไหมถามแม่เนี่ย
เห็นไหมโอ้ย
สิกินนั้นเบิด
ติมคุณละลายแล้วอะค่ะ ตรงนู้นเนี่ยยังไม่ได้
ไปอยู่เดี๋ยวกินไอติมมันเบิดก่อนเออ
หิวค่ะ กลัวเพื่อนอมไอติมไว้หรอก
มึงมาได้ไม่บอก
กลัวกลัวเพื่อนอมไอไอติมรอค่ะ ก็เลยต้องกินก่อน
ไม่บอกเขาให้
นี่เลยแคท เบื้องหลัง ทุกๆคน
เหมือนที่โตเกียว
แมน
ที่จริงมีอันนี้ตัง ที่จริงมันมีอันนี้ตัง
ทุกคนยืนรอเข้าแถวนะคะ ซื้อ
ที่จริงมันมีอันนี้
บัตรเข้าชม
ที่จริงมันมีอันนี้ตังอยู่
ฮะ อันนี้เดินแรงไม่ได้นะคะ ป้า
ถามฝ่ายก่อนฝ่ายที่นี่ที่ไหน
ทุ่งทานตะวันสีทองหนองถึง
มีคนจำได้แค่คนเดียว
มันจะหัวเห็นยังวะ
มีคนจำได้แค่คนเดียว
ที่เราถามบ่อยเพราะว่า
ในกลุ่ม เราจำไม่ได้
เราจำ เราไม่เคยจำอะไรได้นะคะ
ฉันก็เป็นนางแบบนะ นี่ไง แบกอะไรมีกระตังถามแบกอะไร
แบกอะไรอ่ะ
แบกหามไง ถามภาพโอ้นี่มีคนถามภาพให้
<laughs> ฟ้าไม่เคยถ่ายตัวเองนะคะ ถ่ายแต่เพื่อนนะคะ
ถ้าอยากฟ้องเลย
โอ้ก็ได้อยู่นะ
คือตอนนี้หยิบไปเลยวัน
ได้อยู่นะ ได้แปลว่าไม่ได้
วันนี้นะคะ คนเสื้อขาวจะได้รูปเยอะที่สุดนะคะ เมย์นะคะจะได้รูปเยอะที่สุด
สอง สองล้านลูก
คัดมา รูปถ่ายได้สี่ร้อยคัดมาร้อยเดียว
ประมาณ
โอ้ย ไม่ใช่
ว่าหาสิบบอกสี่สิบ
หนึ่ง ร้อยเดียว <laughs> โอ้ รูปเดียว ตากล้องเรานะคะ กินเยอะมาก ทั้งตากล้องถือวิดีโอและก็ตา
อ๋อ อ๋อ คนข้างๆเหรอคะ
ตากล้องถ่ายภาพ
นั่นไงเขาปรึกษากันอยู่
ศึกษานะคะ
เพราะว่าเขาจะเอาทางไหนดี
เราพาเขามาแล้วเขาจะเลี้ยงเนื้อย่างแล้วนะคะ ตอนเย็น
เขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงเนื้อย่างถ้าพามา
<laughs>
เฉย เมย์เพิ่งเรือ
เมย์บอกว่าโอเคได้เลย
ขอบใจเด้อ หรืออย่าว่ามากินมันนั้นไม่เน้นต้มเนื้อ
กิน กินเหรอ
เขาอยากว่าข้างแม่แม่เขากิน
เห็นโมกิน
มันนี่เพชรวันนี้
ทั้งเพชรทั้งไห่ที่ถูกกับบ่มีนางก็บ่มี
คนอาจจะอยากถามว่าคลิปนี้สาระอยู่ตรงไหน ไม่มีนะคะ
เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการที่ว่าไม่มีสาระเลยค่ะ
ไม่มีสาระ หาสาระไม่ได้เลยนะ
ได้แล้ว